สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอซีรีส์ที่มีชื่อว่าเซนไมนะครับผมเซนไมเนี่ยเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่น ถ้าเป็นชื่อเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็น Wind Up นะครับผม Wind Up ก็อะไรลมขึ้นใช่ไหม <laughs> นะครับคือเอาแบบว่าคำแปลของทางญี่ปุ่นเลยนะครับคำว่าเซนไมเนี่ยมันจะแปลประมาณว่าไขลานครับผมพอใช้คำว่าไขลานปุ๊บนะครับปริศนากระจ่างทันทีนะคือมอนสเตอร์ในซีรีส์ของ Wind Up หรือเซนไมนี้นะครับก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่เน้นในเรื่องของการเป็นพวกแบบสารพัดสิ่งมีชีวิตได้นะครับแต่ทีนี้มันจะมีจุดเด่นใส่เข้ามาก็คือการมีไอ้กุญแจไขลานติดอยู่กับตัวพวกมันนี่แหละครับโดยที่ว่าซีรีส์นี้เนี่ยการ์ดก็ราวๆเกือบ30ใบนะเท่าที่ผมหาเจอตอนนี้ครับผมก็จะขอแบ่ง part เหมือนเดิมกันแล้วกันนะครับโดยที่ว่า part นี้เอาเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกติดชื่อเซนไมกันก่อนเลยนะครับผมจำนวนก็มีราวๆ14 ตัว แล้วก็เดี๋ยวมีการ์ดเวทมนต์กับดักในซีรีส์ของพวกมันเนี่ยเต็มที่เลยนะครับแล้วพวกมอนสเตอร์ใน Extra Deck ก็จะเป็นตัวของมอนสเตอร์ Xyz กันเป็นหลักซะด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ 14 Monster Effect กันก่อนครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซีรีส์นี้นะมันจะมีเอฟเฟกอะไรงามๆให้เราได้เชยชมกันบ้าง ซึ่งที่ผมชอบอย่างแรกเลยก็คือว่าไอ้พวกนี้นะเป็นมอนสเตอร์ที่แบบเนี่ยแค่ขึ้น artwork ให้กับท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นด้วยนะว่าพวกมันเป็นมอนสเตอร์ที่มีความน่ารักค่อนข้างสูงเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายใต้ความน่ารักนั้นจะซุกซ่อนความแข็งแกร่งอะไรของพวกมันไว้ยังไงบ้าง การ์ดใบแรกเลยก็ขอแนะนำให้รู้จักเซนไมฮันนี่ครับผมเซนไมฮันนี่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวล1พลังโจมตี 100 ป้องกัน 300 นะครับผม ก็เป็นมอนสเตอร์เลเวล1เข้าใจได้นะครับ status แม่งอ่อนเหลือเกินนะนี่นะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสุสานไปจากการต่อสู้ ให้เราเอามอนสเตอร์ติดชื่อเซนไม1ตัวที่มีเลเวลไม่เกิน 4 จากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับเอฟเฟกต์โคตรคลาสสิกสำหรับการ์ดแบบแนวซีรีส์เนาะแบบว่าเอามอนสเตอร์ของเพื่อนพ้องอย่างนี้ใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นั่นเองครับและการ์ดใบต่อมาเซนไมแบทครับผมเซนไมแบทเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผาเครื่องจักรเลเวล1พลังโจมตี 300 ป้องกัน 350 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือใช้งานได้ตอน main phase ของเราเอฟเฟกต์ก็คือว่าเปลี่ยนการ์ดใบนี้จากสภาพหงายหน้าตั้งโจมตีให้กลายเป็นสภาพหงายหน้าตั้งป้องกัน จากนั้นแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเซนไมจากในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ โดยเอฟเฟกต์อันนี้ของเซนไมแบทนะครับผมตราบใดที่มันอยู่บน field นะครับมันจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับไม่ใช่แบบว่าเอฟเฟกต์แบบทั่วไปใช้ได้ turn ละครั้งอะไรเงี้ยนะครับไม่ถึงขั้นนั้นเอฟเฟกต์อันนี้ก็เลยจะกลายเป็นแบบจุดอ่อนนิดหน่อยนะการ์ดใบต่อมาครับผมเซนไมเนียงโก้ครับเซนไมเนียงโก้เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล2พลังโจมตี 800 ป้องกัน 500 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็ใช้งานได้ตอน main phase ของเราเอฟเฟกต์นั้นก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายมาหนึ่งตัวเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของไปนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็มีเงื่อนไขเดียวกันนะครับนั่นก็คือว่าตราบใดที่มันยืนอยู่บน field นะมันสามารถที่จะใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับผมถ้าเกิดว่าจะรีเอฟเฟกต์ก็ทำให้มันแบบถูกอัญเชิญใหม่ลงมาบน field อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้เอฟเฟกต์นี้มันเริ่มใช้งานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะและการ์ดใบต่อมาเซนไมไมครับผมเเซนไมไมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวล2พลังโจมตี 100 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมในช่วง main phase ของเรานะครับขึ้นประโยคนี้มาแม่งเดี๋ยวน่าจะมีเงื่อนไขเดิมนะครับคือตาม main phase ของเราเนี่ยครับผมเลือกการ์ดที่เซตอยู่บน field 1ใบเอากลับขึ้นมือของเจ้าของไปได้นะครับและเอฟเฟกต์นี้ก็ตามนั้นครับผมตราบใดที่การ์ดใบนี้ยังอยู่บน field นะมันใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้เพียง turn เดียวเท่านั้นนะครับผมและการ์ดใบต่อมาเซนไมด็อกครับผมโอ้โหมีแมวมีค้างคาวมีผึ้งมีหมาแล้วด้วยนะครับผมก็อย่างที่ผมพูดตอนต้นนั่นแหละว่ามันน่าจะสารพัดสัตว์นะครับผมสำหรับเจ้าพวกเซนไมที่แบบเป็นมอนสเตอร์แนวสัตว์ไขลานและที่ผมชอบก็คือว่ามันเป็นสัตว์ไขลานที่ติดเครื่องไขลานแล้วมันควรจะเป็นมอนสเตอร์เผาเครื่องจักรเนาะแต่ก็ขยายไปเลยครับผมเผาเครื่องจักรก็มีแหละนะครับแล้วก็เผาสัตว์ป่าอย่างนี้และอย่างไอตัวแรกที่เป็นผึ้งติดกุญแจไขลานอย่างนั้นนะครับก็เป็นมอนสเตอร์เผ่าแมลงเช่นกันนะเนาะโดยเอฟเฟกของเจ้าเซนไมด็อกตัวนี้นะครับผมใช้งานได้ตอน main phase ของเราเอฟเฟกนั้นก็คือว่าจนกว่าจะจบ turn เนี่ยการ์ดใบนี้สามารถเพิ่มเลเวลของตัวมันเองได้2เลเวลครับผมนอกจากเพิ่มเลเวลแล้วพลังโจมตีของมันก็จะเพิ่มขึ้น600 point ด้วยนะครับแล้วเอฟเฟกนี้ก็เช่นเคยครับผมตราบใดที่การ์ดใบนี้มันยังอยู่บน field นะมันใช้งานเอฟเฟกนี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับผมและการ์ดใบต่อมาเซนไมเนซุมิครับเซนไมเนซุมิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล3พลังโจมตี600ป้องกัน600มีหมามีแมวแล้วจะมีหนูแล้วจะเป็นอะไรไปแล้วครับเนาะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับใช้งานได้ตอน main phase ของเรานั่นก็คือว่าการ์ดใบนี้เปลี่ยนจากสภาพหงายหน้าตั้งโจมตีไปเป็นหงายหน้าตั้งป้องกันในทันใดนะครับพอเปลี่ยนสภาพด้วยเอฟเฟกนี้แล้วเนี่ยเลือกมอนสเตอร์เซนไม1ตัวในสุสานของเราเอาอัญเชิญแบบพิเศษลงมาหงายหน้าตั้งป้องกันบน field ได้ครับและเอฟเฟกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมตราบใดที่มันอยู่บน field ก็ใช้งานเอฟเฟกนี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับและการ์ดใบต่อมาเซนไมฮันเตอร์ครับผมเซนไมฮันเตอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุมืดเผ่านักรบสัตว์เลเวล3พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 500 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกใช้งานได้ตอน main phase คือ Release Monster 1 ตัวบน field ของเราเป็นตัวติดชื่อเซนไมที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับ ยกเว้นตัวของเซนไมฮันเตอร์เองนะ พอ release เสร็จแล้วเนี่ยให้สุ่มการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งใบทิ้งลงสุสานไป เอฟเฟกนี้ของเซนไมฮันเตอร์ก็ถูกกำกับว่าใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเช่นกันครับ และต้องบอกว่าณเวลานี้นะตัวเซนไมฮันเตอร์ยังถูกแบนอยู่ เนื่องจากเอฟเฟกของพวกมันก็ดูมีข้อจำกัดที่ว่าใช้งานได้ตราบใดที่อยู่บน field ครั้งเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะแบบถูกแบนได้เนาะทำไมถึงการ์ดใบนี้ถูกแบนท่านผู้ชมลองพิจารณาแล้วก็ลองแชร์ในมุมมองท่านผู้ชมกันสิการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือเซนไมแรบบิทครับเซนไมแรบบิทเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวล3พลังโจมตี 1,400 ป้องกัน 600 เอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเซนไม1ตัวที่อยู่บน field มอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนะครับผมจะถูกรีมูฟออกจากเกมไปจนกว่าจะถึง Standby Phase turn หน้าของเราครับคือด้วยการที่มันเป็นแบบนี้คิดว่าเอ๊ะถ้ามันกลับมาสู่บน field ด้วยเอฟเฟกต์แล้วใน Standby Phase หน้าของเราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีครับผมเหมือนเอามอนสเตอร์ลี้ภัยออกไปก็แค่นั้นครับและเอฟเฟกต์นี้ของเซนไมแรบบิทก็จะสามารถใช้งานได้เพียงครั้งเดียวตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน field ณตอนนั้นนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือเซนไมวอริเออร์ครับเซนไมวอริเออร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเซนไม1ตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราครับผมเอฟเฟกใช้งานได้ด้วยการที่ว่าเพิ่มเลเวลของมอนสเตอร์ตัวที่เลือกนั้น1เลเวลไปจนกว่าจะจบ end phase แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 600 ด้วยนะครับแล้วทีนี้เอฟเฟกนี้ก็สามารถใช้งานได้ครั้งเดียวตราบใดที่มันยังยืนอยู่บน field ครับและการ์ดใบต่อมาเซนไมชาร์คครับผมเซนไมชาร์กเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุน้ำเผ่าปลาเลเวล4พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,300 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็มี 2 อย่างเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษ เป็นตัวติดชื่อเซนไมลงไปบน field ของเราได้สำเร็จนะครับเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เช่นกัน แล้วเอฟเฟกที่2นะครับก็คือ turn ละครั้งเลือกใช้งาน 1 ใน2เอฟเฟกนี้ครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือว่าเพิ่มเลเวลของการ์ดใบนี้ไปจนกว่าจะจบ turn 1เลเวลหรือเอฟเฟกที่2นะครับผมไม่เพิ่มก็ลดเอานะครับผมลด1เลเวลไปจนกว่าจะจบ turn เช่นกันคืออย่างตัวเซนไมชาร์กอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีเท็กซ์เขียนกำกับแล้วนะว่าตราบใดที่มันยืนอยู่บน field เอฟเฟกอะไรอะไรใช้งานได้เพียง turn ละครั้งอะไรเงี้ยก็ยังพอมีอิสระบ้างสไลด์ตัวนี้ครับและการ์ดใบต่อมาเซนไมจักเกอร์ครับผมเซนไมจักเกอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุลมเผ่า psychic เลเวล4พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือว่าถ้าการ์ดใบนี้มันต่อสู้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจะถูกทำลายหลังจากที่จบ damage step แล้วครับโดยเอฟเฟกนี้ของตัวจักเกอร์ก็กลับมาแล้วนะครับก็คือว่าตราบใดที่มันยังยืนอยู่บน field นะครับเอฟเฟกนี้ทำงานได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับและการ์ดใบต่อมาเซนไมโซเยอร์ครับผมเซนไมโซเยอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,200 การ์ดใบนี้นะครับใช้งานเอฟเฟกได้ตอน main phase ของเรา นั่นก็คือเพิ่มเลเวลของการ์ดใบนี้1เลเวลแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 400 point ด้วยเพิ่มตามเงื่อนไขของเอฟเฟกนี้ไปจนกว่าจะจบ turn นะครับและตราบใดที่การ์ดใบนี้ยืนอยู่บน field มันก็ใช้งานเอฟเฟกนี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นแหละและการ์ดใบต่อมาเซนไมไนท์ครับผมเซนไมไนท์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,200 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อเซนไมที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราถูกตกเป็นเป้าโจมตีเมื่อไหร่ทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลได้ 1 ครั้งครับผมซึ่งอันนี้ก็ทำให้เอฟเฟกไร้ผลแล้วถ้าเกิดว่ามีรอบหน้าที่อีกฝ่ายหนึ่งจะโจมตีใส่มอนสเตอร์เซนไมของเราครับเงื่อนไขของพวกเซนไมหลายๆใบคืออะไรครับตราบใดที่เซนไมไนท์ยืนอยู่บน field อยู่นะครับมันใช้งานเอฟเฟกนี้ก็ได้เพียงครั้งเดียวเหมือนกันนะครับแล้วการ์ดใบต่อมาเซนไมเมจิกเชียนครับเซนไมเมจิกเชียนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุไฟเผ่าจอมเวทเลเวล4พลังโจมตี 600 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือว่าถ้ามอนสเตอร์ติดชื่อเซนไมที่ไม่ใช่เซนไมเมจิเชียนนะมีการใช้งานเอฟเฟกขึ้นมาปุ๊บนะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เลเวลไม่เกิน 4 1 ตัว และต้องเป็นตัวติดชื่อเซนไมด้วยนะครับ เลือกจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปตั้งป้องกันบน field และนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะพูดประโยคนี้ในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่บน field เอฟเฟกต์นี้ก็ใช้งานได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมเงื่อนไขประมาณนี้มันก็จะเกือบแทบทุกใบนะครับมีแค่ไอตัว Shark ใช่ไหมแล้วก็ไอตัว Honey ตัวแรกครับที่ว่ามันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ว่าจำกัดตราบใดที่มันอยู่บน field และใช้งานได้แค่เอฟเฟกต์เดียวหน้าอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ไปอีกทางหนึ่งของมันเนาะแต่ใดๆก็ตามแล้วเอฟเฟกต์ร่วมที่เกือบทุกใบเลยก็จะเป็นตามนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากใช้เอฟเฟกต์ใหม่เราก็มีวิธีการคือเอาขึ้นมือมาไหมเอาขึ้นมือเสร็จปุ๊บอัญเชิญลงไปใหม่อย่างงี้นะครับเอฟเฟกต์มันก็จะสามารถใช้งานในอีกครั้งหนึ่งได้อ่ะตรงนี้ก็เรียบร้อยไปสำหรับมอนสเตอร์เซนใหม่ part ที่1นะครับผมมอนสเตอร์ที่เหลือนะครับแล้วก็การ์ดเวทมนต์กับดักคิดว่าน่าจะจบใน part 2นะครับผม part นี้ก็ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับใครที่เคยรู้จักใครที่ยังไม่รู้จักซีรีส์นี้มีอะไรยังไงอยากคอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ